นี่นะครับเรากำลังปั้นม้ากันไปวิ่ง ไป ไปเลย หมดแล้วยังจงใจจะปั้นลูกนะ อันนี้วิ่งกันหลายรอบแล้วนะครับ ไปเร็ว ไปวิ่ง ไปเลย หมดแล้วมั้ง หมดละ วิ่งหลายรอบนะครับไม่ได้ถ่ายไว้นะถ่ายไม่ทันนะครับมันน็อกรอบกันเร็ว แล้วก็ พยายามบิ้วนะครับให้ ลูกนะครับได้วิ่งสุดก้าวสุดนะ อันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับแม่เลยนะครับแต่แม่ก็วิ่งแบบ เต็มพลังแหละนะครับ แม่ก็วิ่งน่าดูเหมือนกัน แม่ไม่ไหวละแม่เหนื่อยนะครับ อ่าก็เห็นความสดชื่นขึ้นนะครับ เห็นการวิ่งแบบนี้และดีดลูกหลังยกลูกหลังเนี่ยก็คือ มันคือความสดชื่นที่เกิดขึ้นนะครับอ่าสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับใครดูอยู่นะครับฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีคนนะครับ อยากจะให้รีวิวนะครับอ่า คอนคูดนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังผมจะโม้ให้ฟังคอนคูดอ่ะมันมีอะไรดีบ้างนะครับคอนคูดมีอะไรดีบ้าง เฮ้ยไปทางนู้นเลยเดี๋ยวลูกลูกจะรอดรั้วออกไปแล้วไปไปนู่นเลยไป เดี๋ยววันนี้ต้องอาบน้ำแล้วเหม็นฉี่ ไปนู่น ไอเรียน่ามันรอดได้ใส่แค่ขั้นเดียวไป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 นู่นไป มอมแมมหมดแล้วนะครับก็ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยพรุ่งนี้น่าจะต้องอาบจริงๆแล้วเพราะว่าอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะอาบให้สักเท่าไหร่นะครับก็คือ ตัวแรกที่ต้องอาบนะครับคือคือก้านภูนะครับที่เคยที่อาบนะผมจะวางสเต็ปแบบนี้นะครับ ให้ตัวใหญ่ นะครับที่แข็งแรงที่สุดก็คือตัวผู้เนี่ยอาบก่อนนะครับอาบปุ๊บปล่อยตากแดดนะครับ กาดลงกาดลมเจอแดดมันก็แห้งละทีนี้เนี่ย <coughs> ลามมาหาแม่นะครับแม่ปุ๊บไปสโหนสโหนปุ๊บก็มาหาเลียนหน้านะครับเพราะว่าตัวเล็กอ่ะเขาจะไม่ค่อยสู้หนาวสักเท่าไหร่นะครับก็คือพออาบเสร็จเราก็กาดกาดน้ำเสร็จเราก็เอาออกข้างนอกเลยนะครับอันนี้จะเป็น สิ่งที่ผมทำนะ ก็แล้วแต่บ้านนะครับว่าบ้านไหนจะทำยังไงวางแผนกันยังไงแต่นี่ผมก็ พูดไว้นะครับเป็นไกด์ไลน์ให้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ อ่า ป๊าบเขาให้นะครับเนี่ยเวลามันมีกลิ่นฉี่นะครับพวกเหลือบพวกอะไรเงี้ยจะชอบเกาะนะครับไอเนี่ยกลิ่นกลิ่นกลิ่น ดึงดูดเอาเรื่องนะครับเท่าที่ผม ได้สัมผัสกลิ่นนะครับเออ มันมันมีกลิ่นของมันนะครับที่มันจะดึงแมง อ่ะทีนี้ ในคำว่าที่เราจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับ เรื่องของคอนคูดเนี่ย มันมีดียังไงนะครับคอนคูดเนี่ยเป็นแอพพาลูซ่าร้อยนะครับ คอนคูดเป็นแอพพาลูซ่าร้อยปุ๊บนะครับ อ่าการจ่ายลูกมาตั้งแต่ต้นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจ่ายลูกมาเป็นสีโทนเดียวนะครับไม่แดงก็ดำนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะไปทางแม่นะครับ ทีนี้เนี่ยอ่าพ่อของคอนคูดเนี่ย เป็นแอพพาลูซ่านะครับ แต่มีจุดน้อยๆนะครับ เป็นสีดำแม่ก็เป็นสีดำเหมือนกัน เท่าที่ผมทราบข้อมูลมานะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จุดไม่เยอะ แต่พอออกมาเป็นคอนคูดปุ๊บนะครับ มันอลังการงานสร้างนะครับ เรื่องสีเรื่องอะไรไปประกวดได้ที่ห้านะครับ top five โอ้โห สุดยอดมะกล้วยเต้เลยอ่ะใช่ไหม มันสุดยอดมากนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็ ทุกคนอ่ะ เวลาเห็นอ่ะ ทุกคนก็โอ้โหฝันหวานแล้วนะครับ ถ้าเราได้ผสมเนี่ยมันน่าจะออกมาดีนะครับ สีน่าจะสวยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ทุกคนอ่ะฝันหวานกัน เวลาอยากเอาไปผสมหรือพาม้าไปผสมนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยจ่ายสีไม่ค่อยได้นะครับ คอนคูดอาจจะจ่ายสีได้ดีก็ต่อเมื่ออ่าแม่ม้าเป็นแอพพาลูซ่านะครับ อันนี้คอนคูดจะจ่ายสีได้ดีนะครับ แล้วรุ่นหลังๆเนี่ยที่ผมเคยเอาขวัญไปไปผสมใช่ไหมแล้วผมวิเคราะห์ไว้นะครับ คนก็แห่กันไปก็คืออ่าคอนคูดเนี่ย พออายุเริ่มเยอะน่าจะจ่ายสีได้สีเหมือนตัวเองได้เยอะขึ้น แล้วมันก็จริงนะครับ จ่ายสีให้กับแม่ม้าพื้นนะครับ ก็ได้จุดที่ก้นมานะครับ แล้วก็อ่ามีอยู่หลายตัวเหมือนกัน แล้วก็ลูกคอนคูดก็จ่ายสีได้นะครับ อันเนี้ยมันก็จะเป็นตาม step มันนะครับ บางตัวตัวเองอ่ะไม่ไม่ยังไม่ส่งนะครับมานู่นไปออกรุ่นหลานนู่นนะครับ อ่า ทีนี้เนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มม้านะใน Facebook เนี่ยก็คือจะมีกลุ่มม้าเนี่ยเขาก็จะโพสต์กันนะครับ ลูกคอนคูดเกิดที่นู่นเกิดที่นี่เกิดที่นั่นนะครับ ผมไม่ขอระบุแล้วกันว่าที่ไหนบ้างนะครับ ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากเอ่ยถึงใครทั้งนั้นนะครับ รวมถึงรูปภาพผมก็จะไม่เอาม้าใครเขามาโพสต์นะครับ หรือใส่ไว้ใน YouTube ถ้าเป็นม้าในไทยนะครับ มันไม่สมควรไงนะ มันก็ไม่ดี เพราะว่าม้าของเขาเขาจะหวงแหนไว้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าเป็นม้าของเราอยู่ดีมีคนเอาไปทำคลิปนะครับ เฮ้ย มันได้ชื่อเสียง มันได้เงินงูนอย่างนี้อย่างนั้น มันก็ ถ้าอะไรก็ช่างที่มีผลประโยชน์อะ มันไม่น่า ไม่น่าจะเอาของใครมาฟรีๆนะครับ นอกจากคุยกับเจ้าของแล้ว หรืออะไรกันแล้ว ตกลงกันแล้วเนี่ย เออ ค่อยว่ากันไป เหมือนที่ผมเคยเอาลงนะครับ แต่ถ้าไม่นะครับ หรือเราเอ่ยถึงเนี่ย มันก็ไม่ ไม่เอามา ผมไม่เอามาเลยนะ อันนี้แล้วแต่นะครับ ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมไม่เอานะครับ อ่ะ ผมก็จะไปเปยมาให้แล้วกัน ทีนี้เนี่ย ถ้านะครับ ถ้าในกรณีคอนคูดเนี่ย ตอนนี้จ่ายสีได้หลายสีนะครับ จ่าย จ่ายแม่ให้กับแม่ม้าหลายตัวนะครับ เริ่มได้นะครับ ได้มาก็เห็นกัน เห็นผลงานกันนะครับ บางตัวก็เหมือนแม่เลยนะครับ บางตัวก็สวยเหมือนคอนคูดเลยนะครับ อ่า ออกมาอาจจะไม่คูดจ๋านะครับ แต่ก็ อ่า มีเว้ามาแล้วนะครับ มีเว้ามาแบบนี้แหละนะครับ มีไว้มาแบบนี้แต่ไม่ได้มีจุดกะเยอะขนาดนี้นะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็อีกหลายตัวนะครับที่มีนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ผมก็รอนะครับ ตอนเนี้ยรอว่าถ้าสองเดือนนะครับสองเดือนแล้ว ถ้า อ่าซาวซาวท้องมันเป็นไปไม่ได้เพราะ Maesot ไม่มีหมอซาวนะครับ นู่นไอ้เครื่องซาวเราอยู่นู่น ไอ้หำแหล่นะครับ ก็จะให้มันพานกับอ่า ก้านพูดูนะครับ ลองพานกับก้านพูดูถ้าสองเดือนอายุครรภ์ได้สองเดือนนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือแอนตี้ตัวผู้อยู่แสดงว่า น่าจะลงตัวอ่อนฝังใน มดลูกกลายเป็น embryo นะครับ ก็คือเป็นตัวอ่อนไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ศัพท์วิชาการทางชีววิทยา ผมเด็กชีวะเด็กวิทย์นะครับ ผมชอบชอบเรื่องของนี่ไงเรื่องของชีววิทยานะครับอืมชอบเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เรื่องอะไรเงี้ย มันก็เลยมาเวนี้นะครับ หลายเวเลยล่ะ ก็ อ่า ก็เดี๋ยวรอนะครับสองเดือนค่อยว่ากัน ถามว่าพี่ครับท้องอ่อนแบบนี้พี่ยังเอาวิ่งอยู่เหรอครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ อ่า แค่เขาขี่นะครับ แค่แค่เขาวิ่งเนี่ย เราไม่ได้ขี่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่ถ้าเราขี่ไม่แน่นะครับ ท้องอ่อนๆเนี่ยนะ เพราะว่าหนึ่งมันรับน้ำหนักเรานะครับ มันรับน้ำหนักเรา แล้วมันจะต้องวิ่งนะครับ แรงกระแทกอ่ะมันน่าจะเยอะกว่านะครับ แต่เขาวิ่งด้วยตัวเขาเองอ่ะโดยลำพังแล้วมันก็ต้องวิ่งนะครับ แล้วมันอยู่ในท้องมันมันไม่ได้แบกน้ำหนักก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็คือ คึกคักขึ้นนะครับ ดีดลูกหลังนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะ พอมาอยู่นี่ปุ๊บเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะโอเคไปนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ย อ่า ท้องนี้ถ้าเหมือนที่บอกไปนะครับ ท้องนี้ถ้าถ้าติดนะครับ ถ้าติดก็ อ่า ท้องหน้าก็เจอคอนคูดแล้วนะครับสำหรับฟ็อกซี่นะ สำหรับรีฮาน่านะครับ ถ้าถ้าวันหน้าโตขึ้นมานะครับ ถ้าคอนคูดยัง ไหวนะครับ ยังมีแรงนะครับ ก็ เจอกันแน่นอนนะครับ แต่เรียน่าเนี่ย ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าว่าอะไรยังไงเรื่องของการจ่ายยีนจ่ายอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตามทฤษฎีอ่ะเขาบอกว่าเวลาผสมกับสี พื้นนะครับ จะได้เป็นสีแอปไปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลองลุ้นกันรอไปก่อน ตอนนี้แค่ห้าเดือนเองรออีกนานเลยนะครับ อีกสี่ปีครึ่งนะครับ อีกนานนานตะการเทินละนะครับ ส่วนคอนคูดเนี่ยถ้าจะจ่ายสีนะครับ เอาเอาจริงๆนะคอนคูดอ่ะกับอ่าฟ็อกซี่เนี่ยนะครับ มันเป็นเลือดร้อยเหมือนกันนะครับ มันเป็นเลือดค่อนข้างสูงอ่าอย่างตัวหนึ่งที่ที่ผลิตลูกออกมานะครับ ก็คือเหมือนเหมือนแม่เลยนะครับ เหมือนแม่เบ๊ะเลยคอแดงตัวขาวนะครับ อันนี้ก็ มีจุดนะครับ อันนี้มีจุดก็คือมีจุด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 อยู่นะครับ ทีเนี้ยคอนคูดเนี่ยมันจะไล่ตั้งแต่คอนะครับ ความขาวไล่ตั้งแต่คอมานะครับลงขาวลงแข้งนะเป็นกะดำนะครับ คอดำนะครับ ไม่ใช่คอแดง หน้าผากลาดเหมือนกัน อันนี้ได้ลูกแน่นอน หน้าผากลาดได้แน่นะครับ แต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูกันว่าถ้าถ้ามันส่งยีนสีมานะครับ ถ้ามาทางแม่มันก็ได้สีแม่ก็ไม่ได้เครียดนะครับ เพราะไงก็เป็นอ่าสีในอุดมคติของคนที่เรียกว่าแอพพาลูซ่าถูกไหมอ่าไอเนี้ยไม่ได้อยู่ในสีของอุดมคติของของคนที่เขาจะเรียกว่าแอพพาลูซ่านะครับ แต่มันคือแอพพาลูซ่าแต่เนี้ย มันเป็นส่วนผสมของแอปพลูซ่าเลือดสูงนะครับ ก็คืออาจจะด้วย keyword ของพ่อที่เป็นอ่าไอ้นี่นะครับ leopard นะครับ มันก็เลยจ่ายสีมาแบบนี้ แล้วถามว่าจับพลัดจับผลูจะได้สีนี้อีกไหมนะครับ ในท้องอ่ะต้องสีนี้แน่นอนนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนแน่ เพราะว่าพ่อของเลียน่าจ่ายคนละแม่มาก็สีนี้แหละ แม่เป็นแอปนะ ก็จ่ายมาสีนี้แหละนะครับ ก็คือไม่ผิดเพี้ยนนะครับ พ่อนี้ก็น่าจะเป็นส่วนผสมของ leopard กับสีแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ step หนึ่งนะครับ ส่วนคอนคูดเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าเจอกันแบบนี้นะครับ แบบสีแบบนี้เนี่ย อ่า เราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่ามันจะปล่อยสีอะไรกันออกมา แล้วก็แม่เนี้ยนะครับ จะดึงสีอะไรออกมานะครับ ผมอะภาวนาอยู่ว่า อ่า ก็ลุ้นนะครับ ต้องลุ้นลุ้นตอนลูกออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เดาทางไม่ถูกนะครับ ถ้ามาเหมือนแม่นะครับ เหมือนแม่กับพ่อมันก็ไม่หนีหนีกันนะครับ ระหว่างฟ็อกซี่กับคอนคูดไม่ได้หนีกัน แต่ถามว่าถ้ามันกระเดียดออกทางขาวเยอะนะครับ หรืออ่าเลือดสูงนะครับ ดันมาเจอโครโมโซม keyword มันเนี่ยใส่กันบักนะครับ มันจะออกเป็นขาวเยอะทีเนี้ยเราก็จะได้เห็นสีแปลกๆอีกนะครับ อ่า แต่ผมคิดว่าน่าจะในใจนะ ไม่อยากให้มันหนีไปประมาณเนี้ย ไม่อยากให้หนีนี่ไปนะครับ เพราะว่าอ่าเรื่องของนี่ field spot เราก็มีแล้วนะครับ อันนี้คือ field spot นะ ถ้าเป็น full นะครับ field spot แบบ full เนี่ย full ก็คือขาวทั้งตัว full คือเต็มใช่ไหมมันจะขาวทั้งตัวนะครับ อันเนี้ยเราก็ไม่ค่อย want เท่าไหร่ เพราะเราอยากได้แต้มจุดนะครับ ตูดขาวเว้านะครับ อะไรเงี้ย แต่เนี้ยก็ตรงตำรานะครับ ตรงตามตำรา หูขาวนะครับ ปลายหูขาวนะครับ แล้วก็รักแร้นะครับ รักแร้ ขาหนีบขานะครับ มีหมดนะครับ ช่วงคอเป็นสีสีกะกะแบบเนี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็ตรงตำราเขาเบ๊ะนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้เป็น field spot นะครับ แต่ส่วนสิ่งที่เราอยากจะผสมกับคอนคูดแล้วได้มาคือสีเหมือนแม่นะครับ ไม่แม่ก็คอนคูดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูกันว่ามันจะออกเฉดไหน แต่เท่าที่ผมทราบนะ ส่วนที่ผมทราบนี่คือผมไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านทฤษฎีใดๆ ไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเกี่ยวกับแอปลูซ่าเลยนะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ผมจะชอบไปส่องฟาร์มเขานะครับ ส่องฟาร์มเขาส่องดูนะครับ ดูคนเด็กอยู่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 ดู ผมจะชอบไปส่องฟาร์มเขานะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ ไปดูฟาร์มเขาส่องเขานะครับ บางฟาร์มที่เขาเคี่ยวๆหน่อยนะครับ เขารู้ว่าอ่ามีคนจ้องจะขโมยวิชา เขาก็จะไม่ค่อยถ่ายรูปคู่คู่พ่อแม่อะไรสักเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะเบี่ยงๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเราก็จะรู้ keyword ของเขานะครับ เขาก็จะไม่ค่อยบอกกันเท่าไหร่นะครับ บางบางฟาร์มนะ อ่า ถ้ายังเป็นฟาร์มที่บราซิลนะครับ ก็คือจะแบบสีจะประมาณนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้ field spot ไม่ค่อยจะมีนะครับ เพราะเขาจะเน้นแบบนี้นะครับ แต่ส่วนอีกฟาร์มนึงอ่ะ คือต้นตระกูลของคอนคูดอ่ะนะครับ ตระกูลดรีมนะครับ ก็จะมี field spot นะครับ ก็คือตระกูลคอนคูดอ่ะ มันจะมีฟาร์มที่ ตระกูลนี่คือฟาร์มที่เพาะคอนคูดออกมานะ ก็คือจะมีเรื่องของนะครับอ่า leopard แดง leopard ดำนะครับ มีจุดใหญ่จุดเล็กมีหมดเลยนะครับ มีหมดเลย อันนั้นอ่ะไม่ได้เน้นเน้นกล้ามเนื้อสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นที่บราซิลเนี่ยเน้นกล้ามเนื้อนะครับ ให้เป็น quarter ยักษ์นะครับ แล้วก็แอปนะครับอ่าอันนั้นจะเป็นสไตล์นั้นนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าของจะมุ่งเน้นไปทางไหนนะครับ เขาก็จะเพาะมาประมาณนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ ความสนุกมันจะเกิดตรงนี้แหละนะครับ ตอนเนี้ยในท้องอ่ะไม่ไม่เดาอะไรเลย ผมไม่เดาอะไรเลยนะเพราะว่าร้อยทั้งร้อยมันก็น่าจะออกมาไม่หนีสีของเลียน่านะครับ น่าจะเป็น feel sport แบบประมาณนี้แหละ medium นี่แหละนะครับอ่ะออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนอ่าลุ้นให้เป็นตัวผู้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกับลูกคอนคูดแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้ต้องกดติดตามกันยาวๆนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยรู้สึกว่าจะยาวทฤษฎีของแอปพลูซ่าเนี่ย เพราะว่าเรื่องของสีนะครับ มันก็อยู่ที่พ่อชั้นบนนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วก็เวลามาเจอกันนะครับ สีมันผสมกันแล้วมันจะได้อะไรเหมือนเราผสมสีนั่นแหละนะครับ แม่สีแดงเหลืองน้ำเงิน ผสมกันออกมาเป็นอะไรนะครับอ่ะมันก็จะประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ทฤษฎีอะไรมากไม่ได้นะครับ ในเรื่องของสัตว์นะครับ เราจะต้องมีอย่างเดียวผสมแล้วเห็นลูกก่อนนะครับว่าเฮ้ยพ่อนี้กับแม่นี้ได้สีอะไรนะครับอ่ามันออกสีแบบไหนนะครับ เราชอบไหมโดนใจเราไหมถ้าโดนเราก็ไปทับต่อกับพ่อเดิมนะครับ มันก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะก็ลุ้นกันยาวๆแล้วกัน แต่เรื่องความสูงคอนคูดเนี่ยร้อยห้าสิบเจ็ดสูงแน่นอนนะครับลูกออกมาก้านยาวแน่นอน เพราะว่าอ่าคอนคูดเนี่ยร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับไอ้เจ้านี่นะครับฟ็อกซี่เนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ห่างกันอยู่หกเซนนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันไอ้นั่นน่ะเรื่องแปลกไอ้นั่นน่ะพ่อเตี้ยนะครับร้อยสามแปดนะครับ แล้วทำไมพี่ยังเอานะครับอ่าเพราะว่าผมก็คิดว่าผมปั้นได้นะครับ ผมมีศักยภาพพอที่ผมจะปั้นนะครับ เพราะว่าแม่ร้อยห้าเอ็ดละนะครับ การที่จะส่งยีนให้มันเด่นขึ้นมาน่าจะได้ เพราะว่าผมดูจากทรงกล้ามเนื้อแล้วนะครับ ก็อ่ามีมัดกล้ามมีทรงนะครับ น่าจะได้นู่นเริ่มพยายามเดินไปหาสโหนไอ้โหนก็เดินหนีน้องไอ้นั่นก็พยายามอยากจะเดินด้วยนะครับอยากเล่นอยากวิ่งด้วย ความจริงขี่มอเตอร์ไซค์จังหวะเนี้ยนะครับ จะดีก็คือถ้าแม่มันไม่อยู่ตรงนี้นะผมขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บนะครับแซงแม่ไม่ได้หรืออยู่เหนือแม่มันขั้นหนึ่งแล้วก็ไล่นะครับบีบแตรไล่เนี่ย พี่ไอ้โหนจะวิ่งไอ้น้องเนี่ยจะวิ่งแบบสุดชีวิตเลยนะครับอันนี้แหละกล้ามเนื้อมันจะขยายตรงนี้แหละ อันนี้เป็น <laughs> เป็นเรื่องของการอยากปั้นปั้นกล้ามเนื้อนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ในการรีวิวคอนคูดนะครับ แล้วก็อยากจะรู้จริง ๆ ว่าสีอะไรเป็นยังไงนู่น ติดตามกดช่องมัจฉาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ หรืออ่า YouTube นะครับ TikTok ผมก็เล่นอยู่นะ ก็มีลงแต่ส่วนใหญ่ก็ก็ตัดคลิปสั้นนะครับ คลิปเต็มก็อยู่ YouTube นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันหน้าลูกจะออกมาเป็นสีอะไร ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไล่เด็กก่อนลองลองวางแผนดู กลัวตีนแม่มันก็กลัวเวลาขี่มอเตอร์ไซค์บ้านหลัง แม่มันเริ่มดีดแล้วเริ่มคึกนะครับ เส้นเส้นเริ่มยืด